สายฝนพลำยามบ่ายต้นเดือนตุลาคมไม่ได้ช่วยลดอุณหภูมิของหัวใจหลินเลยแม้แต่นิดเดียว เธอนั่งอยู่มุมประจำของโรงอาหารก้มหน้าก้มตากินข้าวพลางแอบมองโต๊ะที่อยู่ไกลออกไป โต๊ะที่ธีร์รุ่นพี่ปีสามและเพื่อนกลุ่มใหญ่นั่งส่งเสียงหัวเราะกันคลึกครื้น ธีร์หนุ่มหล่อในชุดนักศึกษาที่ปลดกระดุมเม็ดบนออกเผยให้เห็นแผงอกขาวเนียนและสร้อยเงินที่ห้อยอยู่คล้ายกับภาพหลุดจากนิตยสารดาราวัยรุ่น ผมหน้าม้าที่จัดทรงอย่างตั้งใจ ดวงตาคมกริบและรอยยิ้มที่มักจะส่งให้เพื่อนสาวรอบข้างอย่างไม่ถือตัว ทำให้เขาเป็นดาวเด่นของคณะนิเทศศาสตร์ และเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วทั้งมหาวิทยาลัย ส่วนหลินเป็นเพียงเด็กสาวปีสองธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่นและไม่น่าสนใจ ไม่มีอะไรจะไปเทียบกับรุ่นพี่คนดังอย่างธีร์ได้เลย และเธอก็รู้ตัวดี แต่ความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นในใจมันห้ามไม่ได้ แค่ได้แอบมองเขาจากมุมไกลๆในโรงอาหารได้เดินสวนกันที่หน้าตึกเรียนและหัวใจเต้นโครมครามคอยแอบดูเขาซ้อมดนตรีหลังเลิกเรียนแค่นี้ก็เป็นความสุขของเธอแล้ว นี่คือโลกทั้งใบของหลินตั้งแต่เข้ามาเรียนปีหนึ่งและได้รู้จักกับธี เธอเคยพยายามรวบรวมความกล้าเข้าไปทักทายเขาครั้งหนึ่งที่ร้านกาแฟ แต่ก็ถูกเมิน หากแต่ชายหนุ่มกลับส่งรอยยิ้มหวานให้กับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เดินมาทักทายเขาเช่นกัน และนั่นก็ทำให้หลินตระหนักว่าเธอเป็นเพียงอากาศธาตุสำหรับเขา
แอบมองพี่ธีร์อีกแล้วเหรอหลิน
เสียงของฟ้าเพื่อนสนิทของหลินดังขึ้นข้างหู
พอเหอะแก พี่เขามีแต่คนสวยๆรวยๆเข้าหาทั้งนั้นแหละ ก็รู้ละนะ
หลินตอบเสียงแผ่วเบาพลางเขี่ยข้าวในจานไปมา ในขณะเดียวกันที่โต๊ะของธีร์เสียงหัวเราะยังคงดังไม่หยุด นิวเพื่อนซี้ของธีร์ผู้มีแววตาเจ้าเล่ห์และรอยยิ้มที่กะล่อนเอ่ยขึ้นกลางวง
เฮ้ย ไอ้ธีร์ เมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นตัวสักทีวะ สาวๆสวยๆเพียบเลยเนี่ยฮู้
ธีร์หัวเราะหึ่อๆกูเบื่อแล้วว่ะอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะ
ไม่ไม่ยังไงวะ
โอ๊ตเพื่อนอีกคนถามขึ้นเขามีรูปร่างสูงใหญ่และชอบโอ้อวดเด็กเนิร์ดๆใสๆที่ไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ธีร์พูดพลางกวาดสายตาไปรอบโรงอาหารอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนที่สายตาจะไปสะดุดเข้ากับร่างเล็กๆที่นั่งก้มหน้าอยู่มุมหนึ่ง อย่างยายนั่นน่ะ ชื่ออะไรนะ หลินปะ นิวกับโอ๊ตมองตามสายตาของธีและเขาก็ส่งเสียงฮือฮา
โอ้ยธรรมดาไปหน่อยไหมวะเพื่อน
นิวหัวเราะ
<laughs> ดูดิอย่างกับเด็กประถมเลยไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ นั่นสิดูสวดทรงเขาอย่างกับเด็กประถม
โอ๊ตเสริมธียกยิ้มมุมปากอย่างท้าทายแล้วไงวะก็กูอยากลองอะ
พนันบลา
นิวตาลุกวาว
ถ้ามึงทำได้นะกูเลี้ยงเราไม่อั้นเลย
โอ๊ตหัวเราะร่า
<laughs> เออเออเออกูเอาด้วยแต่ถ้ามึงทำไม่ได้นะมึงต้องวิ่งแก้ผ้ารอบสนามฟุตบอลสามรอบโอเคไหม
ธีไม่รอช้าเขาตกลงรับคำท้าทายทันทีแววตาของเขาเต็มไปด้วยความคึกคะนองและความสนุกสนาน ราวกับหลินเป็นเพียงของเล่นชิ้นใหม่ที่เขาอยากจะลองพิชิต เขาไม่รู้เลยว่าการพนันในวันนั้นกำลังจะจุดชนวนหายนะที่น่าสยดสยองเกินกว่าที่ใครจะคาดเดา หลังจากวันนั้นธีเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเลิกสนใจสาวสวยที่เคยรายล้อมแล้วหันมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆหลินแทน หลินเองก็แปลกใจในตอนแรกแต่เมื่อธีส่งยิ้มให้เธอทักทายเธออย่างเป็นกันเองและแกล้งทำเป็นบังเอิญเดินสวนกันกับเธอที่ทางเดิน หัวใจของหลินก็พองโต เธอคิดว่าความฝันของเธอกำลังจะเป็นจริงเมื่อธีเดินเข้ามาขอไอดีไลน์ทั้งคู่คุยกันผ่านแอปสีเขียวนั้นบ่อยครั้ง ถามเรื่องเรียนบ้างชวนคุยเรื่องทั่วไปบ้าง หลินตอบกลับอย่างเขินอาย ทุกข้อความที่ธีส่งมาคือความสุขของเธอโดยที่หญิงสาวไม่เคยคิดระแวงเลยแม้แต่น้อยว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแสดงเพื่อคำพนันที่สกปรกวันนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมอ่ะ ข้อความจากธีที่ส่งมาในวันหนึ่งทำให้หลินแทบจะกรีดร้องด้วยความดีใจ เธอรีบตอบตกลงทันทีการได้นั่งกินข้าวกับธีได้คุยกับเขาแบบใกล้ชิดเป็นครั้งแรกทำให้หลินรู้สึกเหมือนฝัน น้ำเสียงทุ้มๆของเขารอยยิ้มอบอุ่นที่ส่งมาให้ทำให้เธอหลงไหลจนลืมทุกสิ่ง แม้แต่คำเตือนของฟ้าที่บอกว่า
ระวังตัวไว้บ้างนะแก พี่ธีน่ะเจ้าชู้จะตาย
คำคำนั้นก็ถูกหลินปัดทิ้งไป หลายวันผ่านไป ธีเริ่มชวนหลินไปเที่ยวข้างนอกมากขึ้นไปดูหนังไปร้านกาแฟ ไปเดินเล่นตามห้างสรรพสินค้า เขามักจะดูแลเธออย่างดีทำให้หลินรู้สึกราวกับตัวเองเป็นเจ้าหญิง ในขณะเดียวกัน นิวและโอ๊ตก็ยังเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆบางครั้งก็แอบถ่ายรูปธีกับหลินส่งให้เพื่อนในกลุ่มไลน์เพื่อยืนยันว่าธีกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่จริงพวกเขาหัวเราะคิกคักกับความไร้เดียงสาของหลิน
ไอ้ธี มึงเอาแน่หรอวะเนี่ย
นิวแซวในกลุ่มไลน์
แต่ดูอย่างนั้นดีท่าทางจะเชื่อจริงว่า
เดี๋ยวมึงก็รู้ ธีร์ตอบกลับตามด้วยอีโมจิยิ้มมุมปากของแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปโว้ย คืนหนึ่งธีร์ชวนหลินไปดูหนังรอบดึก แล้วบอกว่าจะไปส่งเธอที่หอพัก แต่เมื่อหนังจบธีร์กลับบอกว่า ดึกแล้วว่าไปค้างคอนโดพี่ก่อนดีไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยกลับ หลินลังเลใจเธอมองธีร์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเชื่อใจ เธอไว้ใจเขาเกินกว่าที่จะคิดสงสัยอะไร ธีร์ยื่นมือมาจับมือเธอเบาๆแล้วส่งรอยยิ้มที่ทำให้ใจละลาย ไม่เป็นอะไรหรอกนะ พี่ไม่ทำอะไรหลินหรอก คำพูดนั้นทำให้หลินคล้อยตามไปในที่สุด เธอไม่รู้เลยว่าไม่ทำอะไรเธอหรอก คือคำลวงที่กำลังจะนำเธอไปสู่ฝันร้ายที่ไม่อาจลืม เมื่อไปถึงคอนโดของธี บรรยากาศดูอบอุ่นเป็นกันเอง ธีชวนเธอให้นั่งดูทีวี เข้าหาขนมและน้ำส้มคั้นมาให้เธอทานเล่นตัวเองเปิดเบียร์เย็นเจี๊ยบและนั่งจิบไปด้วย ทั้งคู่ดูหนังกันและคุยเรื่องสัพเพเหระปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆจนหลินรู้สึกง่วงและเธอก็พลอยหลับไปในที่สุด เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนอนในห้องนอนของธี แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเธอมองไปรอบๆห้องและเห็นเงาร่างของธีกำลังยืนอยู่ข้างเตียงด้วยสภาพที่โป๊เปลือยไม่ต่างจากเธอ เขากำลังจ้องมองมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและแปลกไปจากเดิม
พี่ธี
หลินเรียกชื่อเขาด้วยความกังวลเล็กน้อย ธีไม่ตอบเขาค่อยๆยื่นมือมาสัมผัสใบหน้าของเธอ สัมผัสที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเย็นเฉียบ ริมฝีปากของธีขยับแต่ไม่ใช่พูดคำหวานๆที่เธอเคยได้ยิน สำเร็จแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงนั้นแหบพร่าและเต็มไปด้วยความกระหาย เธอง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ หลินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติหัวใจของเธอเต้นระรัว หญิงสาวพยายามจะลุกขึ้นแต่กลับรู้สึกว่าร่างกายของเธอไร้เรี่ยวแรง
พี่พี่ธีหมายความว่ายังไงคะ
เธอถามเสียงสั่น ธียิ้มเหี้ยมเกรียม ก็หมายความว่าการพนันของฉันเนี่ยกำลังจะจบลงไงล่ะ ทันใดนั้นเองเสียงไฟในห้องก็สว่างวาบขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักที่ดังมาจากหน้าประตูห้อง หลินเบิกตากว้างด้วยความตกใจเมื่อเธอเห็นเงาร่างของนิวและโอ๊ตที่ยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่ถูกยกขึ้นมาจ่อที่เธอ ความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้าใส่หลินราวกับคลื่นสึนามิ ใบหน้าของธีที่เคยอ่อนโยนบัดนี้แปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เขามองเธอราวกับเหยื่อที่ติดกับดักไร้ความเมตตาใดๆ
ไงจ๊ะน้องหลินเซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ
นิวหัวเราะคิกคักมือถือที่กำลังอัดวิดีโอยกขึ้นมาจ่อเธอทำให้หลินรู้สึกอับอายและหวาดกลัวจนตัวสั่นไปหมด โอ๊ตยืนพิงกรอบประตูด้วยแววตาที่ดูถูกเหยียดหยาม
พี่พี่ธี นี่มันอะไรกันคะ
หลินพยายามตะโกนแต่เสียงของเธอแหบแห้งจนแทบไม่ได้ยิน เธอพยายามดิ้นรนแต่ร่างกายกลับอ่อนปวกเปียกเธอจำได้ว่าก่อนที่เธอจะผล็อยหลับไป เธอได้กินน้ำส้มคั้นและขนมที่ธีนำมาเสิร์ฟให้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างในนั้นด้วย ก็แค่เกมไง ธีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธอเป็นแค่ของเล่นที่ฉันอยากจะลองเล่นดูแค่นั้นนิวเดินเข้ามาใกล้เตียงพร้อมกับหัวเราะอย่างสนุกสนาน
ไม่คิดเลยว่าว่าไอ้ธีอ่ะมันจะปิดจ็อบไวขนาดนี้ ทีเนี้ยก็ถึงตาพวกเราบ้างแล้ว
โอ๊ตพูดเสริมขึ้นพลางเดินเข้ามาใกล้เตียงอีกคน หลินเบิกตากว้างด้วยความหวาดผวาอย่างสุดขีดเธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ทำได้เพียงเสียงครางในลำคอภาพที่เธอเห็นตรงหน้าคือใบหน้าของธีนิวและโอ๊ตที่เต็มไปด้วยความกระหายและแววตาที่น่ากลัวมันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป ช่วงเวลาต่อมาคือฝันร้ายที่หลินไม่มีวันลืมความเจ็บปวดทั้งกายและใจรุนแรงเกินกว่าที่เธอจะรับไหว เสียงหัวเราะเยาะเย้ยเสียงชัตเตอร์ของกล้องเสียงวิดีโอที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับกำลังประจานความทุกข์ทรมานของเธอ
เฮ้ยสวยดีนี่หว่า
นิวพูดในขณะที่กระชากผ้าห่มสีขาวซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ปิดเร้นร่างกายของหญิงสาวไว้พลางยกกล้องขึ้นถ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
<laughs> ข้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะจ๊ะน้องหลิน
โอ๊ตเสริม ที่ไม่ได้สนใจเสียงพูดของเพื่อนเขามองหลินด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ราวกับเธอกลายเป็นเพียงวัตถุที่ไร้ชีวิตไร้ความรู้สึกเขามั่นใจว่าเขาชนะการพนันนี้แล้วและหลินเป็นเพียงแค่ขั้นบันไดขั้นหนึ่งที่จะนำพาให้เขาไปสู่ความเจ๋งในสายตาของเพื่อน หลังจากที่พวกเขาทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดกับหลินจนพอใจแล้วทั้งสามคนก็โยนเธอกลับลงบนเตียงราวกับสิ่งของที่ไม่มีค่า ธีเดินไปอาบน้ำส่วนนิวและโอ๊ตก็ออกไปคุยกันเสียงดังที่ห้องนั่งเล่น ทิ้งให้หลินนอนจมอยู่กับความเจ็บปวดและความอับอาย หลินร้องไห้เธอได้ยินเสียงหัวเราะของพวกเขาดังเข้ามาในห้อง เสียงหัวเราะที่บาดลึกเข้าไปในจิตใจของเธอเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย ความรู้สึกสกปรกกัดกินจิตใจจนไม่เหลืออะไรแล้ว เมื่อธีอาบน้ำเสร็จเขากลับเข้ามาในห้องนอน เห็นหลินนอนนิ่งอยู่บนเตียง เขาไม่ได้แสดงท่าทีสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย พรุ่งนี้เช้าอ่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอกลับหอเอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย หลินไม่ตอบ เธอเพียงแค่หันหน้าหนีไปทางอื่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่าคนที่เธอรักมาตลอดนั้น แท้จริงแล้วคือปีศาจในคราบของมนุษย์ แล้วเธอตกเป็นเหยื่อของความคึกคะนองและความสนุกสนานของพวกเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ธีขับรถไปส่งหลินที่หน้าหอพัก เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก และหลินก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ร่างกายของเธอยังคงเจ็บปวด แต่จิตใจของเธอปวดร้าวมากกว่าหลายเท่า หญิงสาวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเศษซากที่ไร้ค่า เมื่อธีขับรถจากไป หลินก็เดินกลับเข้าหอพักอย่างช้าๆ เธอเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าห้องของตัวเอง เธอไขกุญแจและเปิดประตูเข้าไปในห้อง ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ หญิงสาวพยายามจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาฟ้าเพื่อนสนิท แต่ก็ทำได้เพียงมองหน้าจอที่สั่นไหวในมือ และแล้วสิ่งที่หลินกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆ คลิปหลุด มันถูกแชร์ว่อนไปในกลุ่มไลน์ต่างๆของมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว คลิปวิดีโอที่บันทึกทุกความเจ็บปวด ทุกความอับอายของเธอเอาไว้ ภาพและวิดีโอที่เธอถูกรุมโทรมอย่างโหดร้าย ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ หลินนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ มองดูภาพของตัวเองที่ถูกประจาน ความรู้สึกทุกอย่างที่เคยมีสลายหายไปหมด เหลือเพียงแต่ความว่างเปล่าและความมืดมิด หลินไม่สามารถที่จะทนกับความอับอายนี้ได้อีกต่อไป ผู้ถูกกระทำอย่างเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลงมา เธอเงยหน้ามองเพดานห้อง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังและความรัก บัดนี้เต็มไปด้วยความมืดมิดและความสิ้นหวัง เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของธี นิว และโอ๊ตยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเธอ ร่างของหลินถูกพบอยู่ในห้องพักของเธอเอง สายลมเย็นเยียบพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอ้าออก ศพของเธอนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ข้างกายมีเพียงจดหมายสั้นๆ ที่เขียนด้วยลายมือสั่นเทา ใจความเพียงไม่กี่บรรทัดที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดเกินจะทน และประโยคสุดท้ายที่เขียนว่า
ฉันจะกลับมา เอาคืน
ข่าวการเสียชีวิตของหลินแพร่สะพัดไปทั่วมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับการหายไปของคลิปหลุดที่เป็นชนวนเหตุ ตำรวจเข้ามาสอบสวนแล้วก็ได้สรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ไม่มีใครอยากให้เรื่องราวบานปลายไปมากกว่านี้โดยเฉพาะกลุ่มของธีที่พยายามปกปิดเรื่องราวทั้งหมดอย่างสุดความสามารถ ดีที่ในคลิปและรูปภาพเหล่านั้นเห็นเพียงส่วนล่างของพวกเขาไม่ได้ถ่ายติดใบหน้าใครแต่อย่างใด ที่นิวและโอ๊ตกลับไปใช้ชีวิตปกติพวกเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จัดปาร์ตี้เล่นสนุกสนานเหมือนที่เคยทำมาตลอด ความตายของหลินเป็นเพียงแค่เรื่องตลกที่พวกเขาใช้หัวเราะเยาะกันในวงเล่า
ฮู้ยายนั่นน่ะกระจอกชิบหายเลย
นิวพูดพลางชนแก้วกับธี
แค่ถ่ายคลิปนิดเดียวเองอ่ะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ นั่นนะสิแค่ยอกเล่นนิดเดียวเองฮู้
โอ๊ตเสริมขึ้นพร้อมกับหัวเราะลั่น ธีเพียงแค่ยิ้มมุมปากเขาไม่เคยรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย และความตายของหลินก็เป็นเพียงแค่ปลายทางของเกมที่เขาชนะแล้วแต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น คนแรกที่เจอคือโอ๊ตเขาเริ่มเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดนักศึกษาปรากฏตัวขึ้นในมุมมืดของห้องเสมอ ไม่ว่าจะที่คอนโดหรือที่บ้านและเมื่อเข้าห้องน้ำเขาก็จะเห็นใบหน้าซีดเผือดที่น้ำลายฟูมปากของหลินสะท้อนอยู่ในกระจกแทนที่จะเป็นใบหน้าของตัวเอง
เฮ้ยไอ้โอ๊ตนี่มึงหลอนหรือเปล่าวะ
นิวแซวขึ้นเมื่อโอ๊ตเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง
หลอนบ้าอะไร มึงไม่โดนเองอะมึงไม่รู้หรอก
โอ๊ตตอบเสียงสั่นเขาเริ่มนอนไม่หลับฝันร้ายซ้ำๆเห็นหลินถูกรุมโทรมและได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคืนหนึ่งโอ๊ตกำลังเดินกลับคอนโดคนเดียวเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังมา ชายหนุ่มร่างใหญ่รีบก้าวเท้าให้เร็วขึ้นแต่เสียงฝีเท้าที่เดินตามมาก็เร็วขึ้นเช่นกัน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่คุ้นเคย
จะรีบไปไหนคะ พี่โอ๊ต
โอ๊ตหันขวับไปมองแต่ก็ไม่พบใครเลยเขาพยายามวิ่งหนีแต่กลับรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากขาของเขาไว้จนเขาล้มลงศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงสติเริ่มเลือนลาง สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือเงาร่างสีขาวซีดที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าและใบหน้าของหลินที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการเสียชีวิตของโอ๊ตก็แพร่สะพัดไป เขาถูกพบว่าเป็นศพอยู่ริมถนนสภาพศพบ่งบอกว่าถูกลากไปกับพื้นอย่างรุนแรง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวดวงตาเบิกโพรงราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสยดสยองก่อนตาย บาดแผลถลอกตามร่างกายทำให้ตำรวจสรุปว่าถูกรถชนแล้วหนี แต่เพื่อนสนิทอย่างธีและนิวต่างก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นิวเริ่มหวาดกลัวเขาโทรหาธีทันที
ไอ้ธี นี่นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ๆเลยว่าใหญ่นั่นใหญ่นั่นต้องมาเอาคืนแล้วแน่ๆ
ธีพยายามทำเป็นไม่สนใจ มึงเพ้อเจ้ออะไรวะไอ้นิวพี่เพิร์นมีที่ไหนกัน แต่ลึกๆแล้วธีเองก็เริ่มรู้สึกหนาวสะท้านเขาเริ่มเห็นเงาแปลกๆที่มุมห้อง และได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่มีที่มา คืนนั้นนิวตัดสินใจไม่กลับคอนโด เขาไปขอนอนค้างที่บ้านเพื่อนอีกคนแต่เมื่อผล็อยหลับไปเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ เมื่อลืมตาขึ้นมาเขาก็เห็นร่างของหลินยืนอยู่ที่ปลายเตียง ใบหน้าของเธอดูซีดจางและมีน้ำลายฟูมฟอดอยู่ที่ปาก
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ
นิวตะโกนด้วยความกลัวสุดขีดหลินไม่ตอบเธอค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้เตียงใช้มือขาวซีดยื่นออกมาสัมผัสใบหน้าของนิวสัมผัสที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง นิวพยายามจะดิ้นรนแต่ร่างกายของเขากลับขยับไม่ได้
ทำไม ทำไมแกถึงทำฉัน
เสียงของหลินกระซิบข้างหูน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวด
แกทำ แกประจาน แกทรมานฉัน แล้วแกก็ฆ่าฉันทั้งเป็น
ภาพของเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในคืนนั้นฉายซ้ำในหัวของนิวเขามองเห็นตัวเองที่กำลังหัวเราะร่าถ่ายคลิปอย่างสนุกสนานความสำนึกผิดถาโถมเข้ามาในจิตใจแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ร่างของหลินค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาบนตัวของนิวเธอใช้มือทั้งสองข้างบีบเข้าที่ลำคอของนิวอย่างช้าๆแรงบีบที่มองไม่เห็นทำให้ลมหายใจของนิวเริ่มติดขัด ดวงตาของเขากลับกรอกไปมาด้วยความหวาดกลัว
ฉันจะทำให้แก เจ็บปวดเหมือนอย่างที่ฉันเจอ
เสียงของหลินกระซิบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของเธอจะหายวับไปในความมืดพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของนิวที่ดังลั่น เช้าวันต่อมาเพื่อนเจ้าของบ้านของนิวพบเขานอนแน่นิ่งอยู่ที่บนเตียงใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกโพรงรอบคอมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอจนตาย ข่าวการตายของโอ๊ตและนิวทำให้มหาวิทยาลัยตกอยู่ในความหวาดผวา เรื่องราวของหลินที่ฆ่าตัวตายและคลิปหลุดถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งแต่คราวนี้มาพร้อมกับเรื่องเล่าที่น่าขนลุกเกี่ยวกับผีหลินที่กลับมาเอาคืนคนที่ทำร้ายเธอ ที่อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ที่สุดเขาเก็บตัวอยู่ในคอนโดไม่กล้าออกไปไหนเขาเห็นภาพหลอนของหลินอยู่ตลอดเวลาได้ยินเสียงกระซิบ
ฉันจะกลับมา เอาคืน
ดังวนเวียนอยู่ในหัว เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญและหลินกำลังจะมาเอาชีวิตของเขา ชายหนุ่มพยายามโทรหาเพื่อนคนอื่นๆแต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยทุกคนต่างก็หวาดกลัวและพยายามตีตัวออกห่างจากเขาราวกับกลัวว่าคำสาปของหลินจะรามมาถึงตัวเอง คืนนั้นที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นของคอนโดแสงไฟสลัวสลัวทำให้เกิดเงาตะคุ่มตะคุ่มไปทั่วห้อง เขามองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงมือของเขาสั่นระริกเมื่อหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มเพื่อบรรเทาความหวาดกลัวแต่แอลกอฮอล์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้เขาลืมภาพที่เคยทำกับหลินได้เลย ทันใดนั้นเอง เสียงแครกดังขึ้นจากห้องครัวที่สะดุ้งสุดตัวเขาหันควับไปมอง เห็นมีดทำครัวเล่มหนึ่งกำลังลอยขึ้นจากเคาน์เตอร์มันลอยขึ้นมาในอากาศอย่างช้าๆก่อนที่จะหมุนคว้างกลางอากาศอย่างรวดเร็ว หลิน ที่ตะโกนเสียงสั่นเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ร่างกายของเขากลับแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น มีดเล่มนั้นพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วที่หลับตาปีเตรียมรับความเจ็บปวด แต่มีดเล่มนั้นกลับพุ่งเฉียดตัวเข้าไปเสียเฉยๆแล้วเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆก็ดังขึ้นด้านหลังที่หันไปมองเห็นร่างของหลินยืนอยู่ตรงนั้นร่างของเธอซีดจางและใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง
แกคิดจะหนีฉันไปไหน
เสียงของหลินเย็นยะเยือก
ฉันจะทำให้แก เจ็บปวดมากกว่าที่ฉันเจ็บเป็นร้อยเท่า
เธอค่อยๆยื่นมือที่ขาวซีดออกมาจากเงามืดสัมผัสเข้าที่ใบหน้าของธีความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาทำให้ธีรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะถูกแช่แข็ง
ฉันเคยรักแก รักมาก
หลินกระซิบ
แต่แก กลับทำลายฉัน ทำลายทุกอย่าง
ที่พยายามจะร้องขออภัยโทษแต่ก็ทำได้เพียงแค่ส่งเสียงครางในลำคอเขามองเห็นภาพความเจ็บปวดของหลินที่เขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาทั้งหมด ภาพที่เธอถูกรุมโทรมภาพของเธอที่ถูกประจานด้วยคลิปวิดีโอความรู้สึกผิดท้าถมเข้ามาในจิตใจไม่ต่างจากสองศพที่แล้วแต่ก็แค่นั้นเองมันสายเกินไปเสียแล้ว ทันใดนั้นร่างของหลินก็หายวับไปในอากาศพร้อมกับความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังรัดเข้าที่ลำคอของธีแน่นขึ้นเรื่อยๆเขาพยายามจะดิ้นรนแต่ร่างกายของเขาก็ไร้เรี่ยวแรง ดวงตาของธีเปิดกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด
นี่คือการลงโทษสำหรับสิ่งที่แกทำ
เสียงของหลินดังขึ้นในหัวของธี
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะมาเอาคืน
ลมหายใจของธีเริ่มขาดห่วงร่างกายของเขากระตุกเกร็ง ก่อนจะแน่นิ่งไปในอ้อมกอดของความมืด สามวันต่อมาตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากเพื่อนบ้านว่าคอนโดของธีมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา เมื่อเจ้าหน้าที่งัดห้องเข้าไป ก็พบร่างไร้วิญญาณของธีนอนตะแคงอยู่กลางห้องนั่งเล่น ใบหน้าบวมพองผิวคล้ำเขียวเหมือนผักกาดเน่าในฤดูร้อน ดวงตาปูดออกปากบิดเบี้ยวราวกับกำลังกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเลยนอกจากเสียงของแมลงวันที่บินวนอยู่เหนือเศษซากของความตาย ตำรวจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายอย่างปริศนาแต่สำหรับคนในมหาวิทยาลัยและผู้ที่เคยรู้เรื่องราวของหลินทุกคนต่างรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องของการฆ่าตัวตาย มันคือการชดใช้ เรื่องราวของหลินถูกส่งต่อกันในหมู่นักศึกษารุ่นแล้วรุ่นเล่า กลายเป็นตำนานสยองขวัญของมหาวิทยาลัยที่เล่าขานถึงหญิงสาวผู้ถูกหักหลังและกลับมาเอาคืนในที่สุด และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคอนโดของธีก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่อีกเลย เราลือกันว่าในยามค่ำคืนจะมีเสียงร้องไห้แผ่วเบาและเสียงกระซิบที่ดังวนเวียนอยู่ในห้องนั้น เสียงกระซิบที่ยังคงย้ำเตือนถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องพบเจอ และไม่มีวันจางหายไป แม้ความแค้นจะถูกสะสางไปแล้วก็ตาม และหากถ้าชอบคอนเทนต์เหล่านี้รบกวนท่านช่วยกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม The Shadows เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ